ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับเมื่อนี้วิถีชีวิตพอเพียงพาพี่พาน้องเฮา เลาะข้างเฮือนข้างซ่านคือเก่าแล้วครับพี่น้องเอ้ย พาพี่พาน้องเฮามาเมือง ต้นหมกต้นไม้ที่ปลูกไว้กำลังให้ผลผลิตแล้วครับพี่น้อง อันนี้บักม่วงอีกต้นหนึ่งครับข้างเฮือนข้างซ่านของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละครับ อันนี้เขียวเสวยแล้วพี่น้องเลย เป็นหน่วยเป็นลูก ได้การอยู่ครับ ต้นนี้ปีนี้พอเท่าไรครับพี่น้อง ไม่ค่อยดกปานใดแต่ว่าก็ ก็พอใส่ได้ครับบักม่วง อยู่ข้างๆเฮือนข้างซ่านของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละครับ หมองที่วิถีชีวิตพอเพียง นี่หมองว่างได้จักหน่อยที่ว่างได้จักหน่อยก็ปลูกไว้เองที่แหละครับพี่น้อง เอาไว้ที่อยู่ถ้ากินเนาะ บักม่วงก็ได้การอยู่ครับพอได้อยู่ได้กิน ถึงที่บ่ดกคักก็ ก็พอได้อยู่ได้กินแล้วครับพี่น้อง หน่วยงามๆเนาะ ได้การอยู่ครับ ต้นบักม่วงกลางเฮือนกลางซ่านของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละ บรรยากาศให้พี่น้องก็เลยเบิ่งครับ หกไปด้วยแนวอยู่แนวกินแล้วครับพี่น้องเนี่ย หลายอย่างหลายแนวเนาะ สารพัดอย่างปลูกไว้ มีที่ว่างกันแล้วเขาก็ปลูกแล้วครับ โซนมาทางนี้บักนาว ข่าตะไคร้ อ่ะได้การอยู่ครับพี่น้องเขาก็รดน้ำไปบางหันแล้วครับ อันนี้มะนาว บักนาวกำลัง กำลังแก่เนาะพี่น้องเนี่ย หน่วยพันใหญ่ไปเลยแต่ว่าก็โอเคอยู่ครับ เติบยังอยู่ หน่วยบ่ใหญ่แต่ว่าก็ได้การอยู่ครับ อันนี้บักนาวข้างหัวข้างสวนเขาคือเข้าแล้วก็พี่น้องเนี่ย อ๋อหลานหน่อยก็มานำข้างๆนี่แหล้วครับ มาถ่ายคลิปน้ำพ่อใหญ่น้ำหลานหน่อย อ่า ต้นบักฮุงมาสั่นหลานหน่อยเห็นต้นบักฮุง หาทางพีกันนะอยู่แล้วกินแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวก็ไปทางในพุ่นละอ๋อต้นยังไงต้นบักเขียบก็เยอะอยู่ครับ อันนี้อันนี้ ยอดกำลังงามๆต้นบักขี้เหล็กได้การเลยครับมืออื่นแกงใช้หนังงัวเนาะพี่น้องเนี่ย อ่าขึ้นไปทางเครื่องคุณกับบักฮุงครับ ต้นสูงได้จักหน่อยบ่ค่อยชัด มืดมืดได้จักหน่อย นะน้องอาเธอร์มาทั้งพี่ลูกไหม เอิ้นร้านหน่อยมานำครับร้านหน่อยย่างอยู่ข้างๆนี่แหละ อันนี้ อันนี้ ต้นขี้เหล็กเนาะยอดขี้เหล็กกำลังได้การเลยครับพี่น้องเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวตัดแต่งกิ่งเขาจักหน่อยครับขึ้นสูงละ ปลูกไว้กับพ่อได้อยู่ได้กินแล้วครับพี่น้องหลายอย่างหลายแนวเฮา เดี๋ยวก็ไปตั้งปุ่นก็ฮอกด้วยแล้วอยู่แนวกิน เต็มเลยนะอยู่แนวกินเขาก็ได้ ปลูกไว้กับบืดประหยัดแล้วครับพี่น้องเนี่ย รายการอยู่ อ่ะงวดที่แล้วเฮ็ดคลิปให้พี่น้องก็เบิ่ง บักเขียบเนาะบักน้อยหนาเริ่มติดหน่วยแล้วครับพี่น้องบาทเนี่ย บักเขียบภาษาอีสาน ภาษากลางเขาเอิ้น น้อยหนาเนาะ เป็นหน่วยกับเริ่มติดหน่วยละ มีหน่วยหลายเติบแล้วครับพี่น้อง ปลูกไว้กลางเฮือนกลางซ่านหลายต้นอยู่ครับเริ่มทยอยเป็นหน่วยหน่วยน้อยๆหรอกพี่น้องเลย มาอัปเดตให้พี่น้องเขาในเมืองครับบักเขียบ ภาษาอีสาน ภาษากลางเขาเกินบักน้อยหนาเนาะ เป็นหน่วยครับ เริ่มเป็นหน่วยละ ถัดลงไปพุ่นกับคาตะไคร้เขาละครับพี่น้อง ก็ได้การอยู่ครับ หดน้ำไปบางไดแล้วครับพี่น้องนี่ก็ได้ น้ำเขาเขาจะแห้งเนาะเขาก็เลยต้องเอาน้ำมาทาเขาได้จักหน่อยก็ตะไคร้เขาก็ได้การอยู่ครับพี่น้องเลย ปลูกเสียเดียวกินจะลืมไปแล้วครับพี่น้อง ว่าต้องไปซื้อไปหาเนาะขางเงี้ยขางสั้น พื้นที่นิดๆหน่อยๆเขาก็ปลูกไว้ ตะไคร้ข่า ปลูกเสือเดียวนี่ก็หดน้ำเนี่ยเขาจักหน่อยครับฝุ่นฝุ่นขี้งัวเขาได้จักหน่อยก็โอ้ กินบ่หมดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปก็มีแต่แนวอยู่แนวกิน ปลูกไว้ครับข้างเฮือนข้างซ่านอันนี้ก็สวนน้อยๆอยู่ข้างเซเว่นน้อยนี่แหละครับข้างเฮือนหลังใหญ่ครับ ร้านค้าเซเว่นน้อยเท่านี้แหละวิถีชีวิตพอเพียงก็เคยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเขาเมืองหลายเทื่อหลายรอบแล้วล่ะครับ มื้อนี้มีโอกาสได้ถ่ายคลิปอีกรอบหนึ่งครับ เอาบักเขียบบักน้อยหนามาให้พี่ให้น้องเขาเมืองครับ มาอัปเดตกำลังกำลังติดหน่วยเนาะ ดอกอะไรอยู่ครับพี่น้องรายการอยู่ครับ ส่วนทางนี้ก็ ส่วนที่เป็นดอกอยู่ก็ก็เริ่มเป็นดอกแล้วครับพี่น้องนี่ก็ได้ ต้นนี้เขาก็เริ่มเป็นดอกเนาะ บักเขียบบักน้อยหนา ต้นชูรสเฮามันนั่นแหละครับพี่น้องนั่นก็ได้ปลูกไว้ก็พ่อเอาไว้ก็อยู่ถ้ากินเนาะ หลายอย่างหลายแนววิถีชีวิตพอเพียงก็ปลูกไว้หาหากันอยู่แถวๆ ข้างๆเฮือนข้างซ่านนี่แหละครับพี่น้อง บางทีก็เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเขาเบิ่งนี่แหละ อันนี้ก็ มะนาวอ้อดกดี ดกหักดกแลอยู่พี่น้องเอ้ยมะนาวก็ได้ เดี๋ยวก็ไปกับลูกก็เต็มเลยครับ มะนาว เคยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเขาเบิ่งกันหลายเทื่อหลายรอบแล้วล่ะดกดีครับพี่น้อง อัปเดตให้พี่น้องเขาได้เบิ่งครับ พื้นที่ว่างๆข้างเฮือนข้างชาติบ่ต้องพื้นที่หลายหรอกครับเอาพื้นที่หน่อยๆนี่แหละครับปลูกปลูกพอได้อยู่ได้กินเนาะ เกินอยู่เกินกินเขาก็แจกพี่แจกน้องเนี่ยส่วนหนึ่งเขาก็จำหน่ายจ่ายแจกไป ร้อยเขาใหญ่ครับเลยการอยู่กับบักนาวก็ได้ลกดีขนาด เลี้ยวไปทางใดก็มีแต่หน่วยบักนาวแล้วครับมะนาว หน้าแรงเนาะพยายามเอา ฝุ่น เอาฝุ่นขี้งัวให้เขาเนาะพี่น้อง ปุ๋ยคอก เอามาใส่เขาได้จักหน่อยก็ได้การอยู่ครับหน่วยดกดี วันนี้แสดงว่าโอเคอยู่ครับพี่น้อง รอแต่เขาใหญ่เขาโตแล้วครับ เขาใหญ่ก็สิได้ เป็นหน่วยใหญ่ สิได้เก็บขายแน่ไว้ถ้าอยู่ถ้ากินเนาะพี่น้องนี่ก็ได้ ขอบคุณนะครับเออ บางหน้าก็ได้การอยู่กับพี่น้องเดียวก็ได้เอาบรรยากาศให้พี่น้องเขาได้เมืองครับ อ่ะขึ้นไปทั้งเครื่องยังไงพี่น้องเดี๋ยวเห็นบ่เนาะบัดนี้เนาะ อยากมืดนะจักหน่อยเนาะ อันนี้ก็เป็นต้นกล้วยที่ปลูกไว้แล้วครับพี่น้อง กำลังออกเครือครับเครือนี่ก็ได้ กล้วยต้นสูงต้นใหญ่ดีครับ อยู่ข้างๆกันไป ไปทั้งพุ่นก็ได้ประมาณสิบกว่าหวีครับพี่น้องอันนี้คิดว่าก็คงสิประมาณสิบกว่าหวีคือกันครับนี่ก็ได้ กล้วยเนาะปลูกไว้ข้างเฮือนนี่แหละครับหาหากันไว้จังซี่แหละครับพี่น้องเนี่ยวิถีชีวิตพอเพียง พอให้มี พื้นที่ว่างในจักหน่อย ปลูกหาหากันไปครับก็ได้อยู่ได้กิน ส่วนทางนี้มันบ่มีแล้วพี่น้องเอ้ย สุกอีกไปแล้วพี่น้องเอ้ยว่าได้กินเขาอยู่บ่คืองวดที่แล้วครับงวดที่แล้วกินห่วยๆเลย วิถีชีวิตพอเพียงก็แวบเข้ามาก็ ตัดไปอยู่ไปกินแล้วครับแขกพี่แขกน้องเขาหลายอย่างที่ปลูกไปเนาะ เอาบรรยากาศอยู่หัวอยู่สวนกลางเฮือนกลางซ่านเลยล่ะที่เก่าที่เดิมให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งครับ อัปเดตบักนาวแน่กล้วยเขาแน่ กำลังออกลูกกำลังออกเครือข้างบนพุ่นละครับ โซนไปทางพุ่นแล้วก็ได้สิบกว่าหวีอยู่ครับป่าบักนาวเฮาก็ไปทางพุ่นแล้วพี่น้อง สอดไปทางพุ่นก็ทั้งต้นผักขี้เหล็กแน่ต้น ข่าตะไคร้ต้นบักเขียบเฮาแน่ต้นบักมะละกอต้นบักฮุงบักนาวของพวกนั้นแหละครับข่าตะไคร้เฮาเนาะหลายสิ่งหลายอย่าง วิถีชีวิตพอเพียงก็เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเขาได้เบิ่งครับข้างเซเว่นหน่อยข้างเฮือน ข้างซ่านเฮานี่แหละครับที่ว่างๆ ปลูกไว้เพื่อเอาไว้อยู่ไว้กินเนาะพี่น้องนะ เอาบรรยากาศให้มาแรงมาให้พี่น้องเขาได้เบิ่งเหมือนเดิมครับฝากช่องวิถีชีวิตพอเพียงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับพี่น้องจะได้บ่พลาดคลิปที่ได้พี่น้องเขาได้เบิ่งครับขอบคุณพี่น้องเขาครับสวัสดีครับ